คฤหาสน์หรูเชนธนาลูก 5 คนแบ่งสมบัติยังไง สมใจอยากลูก 5 คนแบ่งสมบัติยังไงคฤหาสน์หรูเชน ธนาอวดเงินในบัญชี เห็นตัวเลขถึงกับตาลาย เชน ธนาหรือชื่อใหม่ ธนาตรัยฉัตร ภูโชคอนันต์ โพสต์ลงโซเชียลประกาศข่าวดี เจมส์ การกัลยาภรรยา ตั้งท้องที่ 3 เซอร์ไพรส์หนัก เมื่อท้องนี้เป็นแฝด3ซึ่งหากย้อนไปดูคำสัมภาษณ์ ทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอยากมีลูก 5 คน งานนี้สมใจแล้ว สเปซกับสเตลล่ากำลังจะมีน้องเพิ่มกันอีก 3 คน ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องมหัศจรรย์ของชีวิตผมมากๆ ตลอด 20 ปีมานี้ ทั้งได้เป็นนักร้อง ได้ทำธุรกิจ ได้แต่งงาน ได้ออกทีวี เจอทุกๆคนทุกๆวัน มีเรื่องราวดีๆในชีวิตมากมาย ผมเชื่อว่าผมตั้งใจทำดีและมุ่งมั่นมาโดยตลอด การเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี พ่อที่ดี เจ้าของบริษัทที่ดี จะเป็นการตอบแทนทุกการสนับสนุนจากทุกคนที่ดี วันนี้ครอบครัวสมบูรณ์แล้ว หากธุรกิจสำเร็จทำตามฝัน จะช่วยเหลือสังคมต่อไปอย่างเต็มกำลังครับ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก และบอกเลยว่าก่อนที่เขาจะมีวันนี้ได้ เขาต้องผ่านอะไรมาไม่น้อยเลย จากนักร้องบอยแบนด์ดังจนตอนนี้เป็นเศรษฐีร้อยล้านไปซะแล้ว ผันตัวจากศิลปิน และนักแสดงดาวรุ่ง กลายเป็นนักธุรกิจเต็มตัวไปแล้ว พอล่าสุดผุดธุรกิจอาหารเสริมความงามอามาโด นับเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ที่ได้เข้าสู่ธุรกิจอาหารเสริมและความงามอย่างเต็มตัว ล่าสุด เชน ธนาอดีตนักร้องหนุ่มชื่อดังได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมแท็กรูปสมุดบัญชี ไปหาเจมส์กนิกา ภรรยาสาวนอกวงการคนสวยระบุว่า ขอจดจำวันนี้ไว้อีกหนึ่งวัน ไปตราบสิ้นลมหายใจ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกัน จะพาไปเที่ยว จะพาไปช้อปปิ้งบ่อยๆ จะเป็นพ่อบ้านที่แสนดี ยิ้มเยอะๆนะ ฝากทำความสะอาดบ้านเรือนหอด้วยนะ ขัดห้องน้ำด้วยยิ่งดี บอกเลยว่า ถือว่าหนุ่มเชนเป็นเศรษฐีอายุน้อยร้อยล้านกันเลยทีเดียว